ชาฮากระจายวันนี้มาพร้อมทีมงานนะ
ชาไทย
ก่อนจะรับชมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับ
เนี่ย
อย่าดูเฉย
<laughs> ของจริง
ๆนึกว่าช่วยค่ามาม่า พวกเรากันนิดนิดหน่อยหน่อยๆก็ยังดีนะครับ
ยิ้มมุมปากไง
เรื่องอาจจะไม่ขำมาก แต่ขอให้ได้ยิ้มมุมปาก พอชื่นใจ ทำงานไปคลายเครียดเพลินๆ ไงไหมครับ ขนาดผมยังไม่ได้ลงเรื่องเลย
ไตเติ้ลนะไตเติ้ล
แต่ที่ไตเติ้ลเสียงมาแล้ว
มีซาวเหมือนซาวใส่ซาวให้เป็นกัน ไม่ต้องใส่ซาว
ชาไทย
อันนี้เรารู้เลยอ่ะ เขาเรียกเล่นกับผีไปแต่เสียงอย่างเงี้ย ใช่ไหม กับผีอะนะ
อันนั้นเป็นซาวขำ
อัน
สาวเนี่ยสาวข
นี้ จะเล่นช่ออย่างเดียวเลย จะไม่ผสม แบบนี้ไม่ผสมนะมาช่ออย่างเดียวเลยนะ มันอันนี้
วันนี้มันเรื่องอะไรวันนี้
เรื่อง
ำอันนี้คุยถึงเรื่องอะไร ในทานถึงเรื่องช่อเนี่ย
สารภาพบาป
อ๋อ
สารภาพบาป
อ่ะเราว่าไป
เรื่องมันมีอยู่ว่า
อะไรผมเนี่ย
อันนี้เป็นพวก อะไรพวกคาทอลิก
คาทอลิกเหรอ
นิกายคาทอลิก เวลาเขาทำอะไรผิดขึ้นมาเนี่ย เขาจะต้องไปดื่มน้ำสารภาพบาปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
ในโบสถ์ ทีนี้มีวันหนึ่งเด็กน้อย3 คนก็รู้สึกผิดทำผิดไว้นะ ก็ไปหาบาทหลวง บาทหลวงครับคนที่หนึ่งเข้าไปนะ
เออ
บาทหลวงครับผมขอสารภาพบาปครับ เอาเองไปทำอะไรผิดมาว่ามา ผมขโมยเงินแม่ไป ผมรู้สึกไม่ดีเลยครับโอเคพระเจ้ารับทราบให้อภัยเองไปดื่มน้ำ สารภาพบาป เป็นนั้นว่าคนที่หนึ่งเรียบร้อยคนที่สารภาพบาปไปแล้ว เอาคนที่สองเข้ามา คนที่สองเข้ามาครับเอามีอะไรจะสารภาพลูก ก็ ผมก็ ไปลักผลไม้ชาวบ้านในสวน รู้สึก สงสารชาวบ้านมากอุตส่าห์ปลูกผลไม้ไว้แต่ผมก็ไปลักของเขากินหมดลูกแก่ลูกอ่อนตัดทิ้งหมด เพื่อความอยากของตัวเอง บาทหลวงได้ฟังดังนั้นก็บอกว่าโอเคพ่อรับทราบลูกไป ดื่มน้ำสารภาพบาปได้ ไปสองคนก็ไปดื่มน้ำ ลักเลย เดี๋ยวคนสุดท้ายคนที่สาม
มาไป
ไม่กล้าเข้าไง
เหรอ
อยากแย่บาทหลวงเห็นเอามึงเข้ามาคนที่สามเนี่ยสารภาพบาป บาทหลวงถ้าผมสารภาพบาปแล้วพระเจ้าจะให้อภัยใช่ไหมครับ บาทหลวงว่าให้อภัยสิลูก ลูกทำผิดลูกกล้าสารภาพบาปบาทหลวงและพระเจ้าก็จะให้อภัย เองมีเรื่องอะไรว่ามาดิ ก็พอดีผมไปเยี่ยวใส่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
<laughs>
แต่ไอ้สองตัวแดกไปแล้ว ก็เสือกไปให้สารภาพคนสุดท้ายอะถ้าสารภาพคนแรกไอ้สองคนก็ไม่ต้องไปกินเยี่ยว
อ๋อ
เย้สองคนเลย
ไอ้สองคนนั้นก็ไม่รู้กลับไปแล้ว
ไม่รู้นี่กลับไปแล้ว
โอ้โห
แดกเยี่ยวเพื่อนเข้าไปโอ้
แดกเยี่ยวไปแล้ว
จบไหม
นี่ จบไหมอย่ามือสั่นอย่าหาเดี๋ยวมือสั่น หามากมือสั่นกล้องเดี๋ยวสั่นไปด้วยเลยครับพี่น้อง นี่ แฟนคลับ FC ทั้งหลาย ชมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วย
ขายยาเลย จ่าจรนอน
จอนนอนกลางวัน พบกันใต้ร่มไม้ตลอดเวลาครับ
เนี่ย
ขอบพระคุณมากครับ
เออ